ครับวันนี้นะครับ จะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนตัวเรือนนาฬิกาให้ดูนะครับซึ่งตัวนี้เครื่องมันเสียนะครับถึงเปลี่ยนถ่านก็ไม่เดินนะครับ ก็ไปหาซื้อตัวเครื่องมาครับจาก Lazada ครับเรือนละไม่เกิน100 บาทนะครับมาเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาแกะก่อนครับแกะ นะครับ แกะดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้จะล็อกด้วยลวดนะครับนี่ครับตัวล็อก เราก็แกะตัวล็อกออกก่อนนะครับ ครับ จากนั้นก็เอาตัวนาฬิกาออกมานะครับนาฬิกา ก่อนอื่นครับเราก็แกะเข็มออกก่อนครับใช้มือดึงขึ้นมาเลยครับเข็มมัน ครับจากนั้นก็เห็นไหมครับมีน็อตแล้วก็หมุนน็อตออกนะครับ ครับก็ดึงตัวเรือนออกนะครับตัวเรือนออก นี่ครับเรือนเก่า ต่อไปครับเราก็เอาตัวเรือนที่ซื้อมาใหม่นะครับ มาเปลี่ยนแทน ครับเอาตัวเครื่องใส่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับตัวเครื่องนะครับให้ฐานอยู่ด้านล่างนะครับฐานอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะมีแหวนรองครับก็ใส่แหวนรองไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็คือใช้ น็อตครับที่ก็ให้มาครับขัน ถ้าขันด้วยมือไม่แน่นนะครับก็ใช้ คีมครับจับอีกนิดนะครับเพื่อให้เกิดการแน่นขึ้น อันนี้แน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่เข็มนะครับ อันนี้เข็มที่เขาให้มานะครับ วิธีการใส่คือพยายามใส่ให้ตรงเลข12ก่อนนะครับ ใช้เข็มสั้นใส่ก่อนนะครับอันนี้คือเข็มสั้นใส่ก่อนนะครับเข็มสั้น ต่อไปครับ เข็มนาทีนะครับก็ใส่ให้ตรงกันครับ สังเกตอย่าให้เข็มมันชนกันนะครับถ้าชนกันเวลาหมุนจะเกิดการขัดกันนะครับ สุดท้าย เข็มวินาทีฮะ ใส่เสร็จแล้วครับก็ลองหมุนหนึ่งรอบนะครับ ตัวหมุนอยู่ด้านหลังนะครับหมุนครับดูซิว่าเข็มมันทับกันหรือซ้อนกันไหมครับถ้าเกิดมันขัดกันครับใส่ถ่านก็จะไม่หมุนครับลองหมุนดูหนึ่งรอบก่อนครับ โอเคนะครับเข็มไม่ขัดกัน ครับ จากนั้นเราก็ใส่ถ่าน สังเกตดีครับขั้วบวกขั้วลบนะครับใส่กับขั้วไม่ได้นะครับ นี่ครับใส่ถูกต้องครับเข็มจะเดินนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่คืนนะครับใส่คืน อันนี้เป็นด้านบนนะครับ ให้เลข12อยู่ข้างบนนะครับเลข12อยู่ข้างบนนะครับ นี่เลข12ครับอยู่ข้างบน ครับทดสอบว่าตรงไม่ตรง12ข้างบนโอเคครับตรงนะครับ12ด้านบน เราก็มาใส่ตัวล็อกคืนนะครับตัวล็อก ใส่ไม่ยากครับตัวล็อก จะมีอยู่4ตัว จากนั้นก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ ครับมาดูที่ใส่ไว้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เดินตามปกติครับ ตอนสุดท้ายคือก็ตั้งเวลานะครับวันนี้จะไม่แสดงวิธีการตั้งเวลาให้ดูนะครับ ครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีนาฬิกาที่มันตัวเรือนเสียแล้วนะครับไม่อย่าทิ้งนะครับซื้อตัวเครื่องมาเปลี่ยนครับไม่แพงครับประมาณ100 กว่าบาทนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับ